ประวัติผีญี่ปุ่น ผีหิมะ หรือสตรีหิมะ ยูกิอนนะ หรือสตรีหิมะ คือปีศาจที่อาศัยทางหุบเขาที่มีหิมะตก มีรูปลักษณ์เป็นสตรีงดงาม ดูเปราะบาง ผมดำยาว ผิวขาวโปร่งใส ริมฝีปากซีดเซียว สวมใส่ชุดกิโมโนโบราณ บางครั้งก็เปลือยกาย เห็นเพียงใบหน้าแล้วก็ผม ในพายุหิมะ เธอมักจะปรากฏตัวในคืนที่มีหิมะตก ลอยไปเหนือพื้นหิมะ โดยไม่ทิ้งรอยเท้าใดๆไว้เลย และยังสามารถกลายร่างเป็นหมอกหรือหิมะได้ หากรับรู้ถึงอันตราย ตำนานที่หนึ่งเล่าว่า มีนักเดินทางคนหนึ่งโชคร้าย หลงทางในพายุหิมะ เขาพยายามเดินฝ่าพายุหิมะหาที่หลบภัย จนได้พบกับกระท่อมหลังหนึ่ง นักเดินทางเข้าไปหลบในกระท่อมหลังนั้นได้ไม่นาน ก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ผู้มาเยือนคือหญิงสาวผิวขาวที่งดงามราวกับไม่ใช่มนุษย์ สวมชุดโบราณที่ไม่เหมาะสมกับสภาพอากาศ เธอมองนักเดินทางอย่างเย็นชา จากนั้นก็พ่นลมหายใจเย็นๆเข้าไปในใบหน้าของเขา และเมื่อโดนลมหายใจเย็นๆนั้น ร่างของนักเดินทางก็กลายเป็นน้ำแข็งในพริบตา กลายเป็นศพที่ถูกแช่แข็งทั้งปี บางก็ว่าเมื่อกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ก็จะถูกสตรีหิมะนำไปเก็บไว้ในถ้ำ กลายเป็นของสะสมชิ้นหนึ่งไปเลย ตำนานที่สองเล่าว่า ชายตัดฟืนพ่อลูก ติดอยู่ในพายุ และต้องพักค้างคืนในกระท่อมร้างบนภูเขา จนกว่าพายุจะสงบ กลางดึกเด็กชายตื่นขึ้นเพราะรู้สึกถึงความเหน็บหนาว ในความมืดนั้น เด็กชายเห็นหญิงสาวสวมชุดกิโมโนสีขาว หน้าตาซีดเซียว และมีแววตาที่น่ากลัว กำลังเป่าลมหายใจลดใส่พ่อของเขาจนแข็งตาย สตรีหิมะขู่เด็กชายว่าถ้าเขาบอกเรื่องนี้กับใคร เธอจะกลับมาฆ่าเขา จากนั้นเธอก็หายตัวไป หลายปีผ่านไป เด็กชายโตเป็นหนุ่มและแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่เคยแก่ขึ้นเลย วันหนึ่งชายหนุ่มหลุดปากเล่าเรื่องสตรีหิมะให้เธอฟัง ภรรยาที่ได้ยินเรื่องราวก็กลับคืนร่างเป็นสตรีหิมะตนเดิม ตนเดียวกับที่สามีเธอเคยเจอ แต่สตรีหิมะสงสารลูกที่ยังเล็ก จึงหายตัวไป ไม่เคยปรากฏตัวหรือกลับมาให้สามีและลูกๆได้เห็นอีกเลย ตำนานที่3เล่าว่ากลุ่มนักปีนเขาหลงทางเพราะหิมะตก พวกเขาพยายามหาทางลงจากหุบเขาและได้พบหญิงสาวคนหนึ่งกลางทาง เธอบอกว่าจะช่วยนำทางออกจากหุบเขาให้ นักเดินทางจึงเดินตาม ทว่าเธอเป็นสตรีหิมะปลอมตัวมา และพวกเขาเดินหลงทาง ทำให้นักเดินทางทุกคนเสียชีวิต เพราะความเหนื่อยล้าและความหนาว ตำนานที่ 4 บอกว่า ตัวตนที่แท้จริงของสตรีหิมะคือหญิงสาวในสมัยโบราณ ที่ถูกสามีสั่งให้ขึ้นเขาไปหาอาหาร โดยสวมเพียงชุดกิโมโนบางๆ ที่ไม่สามารถกันลมหรือความหนาวเย็นได้ สามีสั่งไม่ให้เธอกลับบ้านจนกว่าจะหาของกินได้ แต่ในฤดูหนาวไม่มีพืชผักผลไม้และสัตว์ก็จำศีล เธอต้องออกตามหาอาหารบนเขาทั้งวันทั้งคืนจนหนาวตาย วิญญาณของเธอจึงกลายเป็นวิญญาณแค้นและออกอาละวาดฆ่าผู้ชายทุกคน ตำนานที่ 5 ตำนานสุดท้ายบอกว่า นักเดินทางรายหนึ่งบังเอิญเจอหญิงสาวอุ้มลูกน้อยบนหุบเขา เธอจะขอความช่วยเหลือโดยขอให้เขาช่วยอุ้มเด็กเพื่อให้ความอบอุ่น ถ้าพวกเขาช่วยอุ้มเด็กแล้วก็จะไม่สามารถวางลูกของเธอได้เลย เพราะลูกของเธอจะหนักขึ้นและเย็นจนแข็ง ทำให้เหยื่อขยับไปไหนไม่ได้ และจมหิมะตายในที่สุด แต่ถ้าปฏิเสธไม่อุ้ม สตรีหิมะจะเผยตัวตนที่แท้จริงและทำร้ายนักเดินทางคนนั้นแทน ดังนั้นคนสมัยโบราณ นักเดินทางที่ต้องขึ้นเขาในฤดูหนาว หากเจอพายุหิมะตกอย่างไม่มีวี่แวว ถือว่าเป็นลางร้าย มีโอกาสที่สตรีหิมะจะปรากฏตัว พวกเขาจะต้องรีบหาทางลงจากเขา เพื่อหาที่หลบภัย หรือพยายามซ่อนตัวไม่ให้สตรีหิมะพบเห็นได้ เชื่อกันว่าสตรีหิมะหวาดกลัวไฟและแสงอาทิตย์เป็นที่สุด เพราะสองสิ่งนี้จะทำให้พลังหิมะของเธอลดน้อยลง หรือทำให้ตัวเธอที่เกิดจากหิมะละลายได้